สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเอาเครื่อง ลงน้ำในการตีน้ำดูนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ แต่ช่วงนี้แดดก็ดีพอสมควร นะครับผูกเชือกตรงท้ายไว้ สองข้าง ดึงรั้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยปรับเชือกเอาว่าให้มันอยู่ตรงกลางๆ เปิดเบรกเกอร์เลย เปิดเบรกเกอร์ตรงกลางเลย อยู่ข้างใน โอ้ อย่างแรงเลยครับ เร่งสุดเลย เดี๋ยวก่อนนะ ลองดู ลองเร่ง อุ้ย ลองเร่งสุดไปเลย เร่งสุดไปเลย แต่ตอนนี้มันน่าจะต้องมีการถ่วงนะครับ เพราะว่ากินน้ำน้อยไปนิดนึง แต่ก็น่าจะโอเคอยู่ แต่เดี๋ยวลองถ่วงดู ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวหินถ่วงหน่อย หินถ่วงน้ำหนักหน่อย วางดูน้ำหนักของใบด้วย ดูว่าใบลอยเท่าๆกัน นี่ก็กินน้ำเยอะมากขึ้นนะครับ รอบก็จะช้าลงไปหน่อย เร่งสุดเลย เร่ง นั่นแหละ ตอนนี้เราจะมาดูวิธีปรับกันนะครับ ปรับให้แรงหรือให้มีกำลังแรงหรือไม่แรงอยู่ดูที่ตัวมิเตอร์แอมป์ตัวนี้ครับ ถ้าเราปรับให้ ไม่แรงมากแอมป์จะตกลงไป แต่ถ้าปรับ ให้แรงเยอะๆแอมป์เข็มแอมป์จะสูงลองปรับต่ำเลยปรับต่ำ ปรับต่ำครับปรับต่ำครับต่ำด้านนู้นครับอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนึงครับ นะครับ รอบจะตกนะครับ รอบตกแอมป์ก็ตกด้วยครับ นะครับคราวนี้ปรับเพิ่มครับ ปรับเพิ่มครับ เราจะต้องปรับเพิ่มให้มัน แอมป์สูงที่สุดครับ เข็มมาครับเข็มสูงสุดเลยครับ เข็มสูงสุดรอบก็จะจัดมากขึ้นครับนั่นแหละครับ แบบนี้แหละครับ ในการปรับรอบกำลังรอบนะครับ ครับตอนนี้ถ้าสมมุติเราไปติดตั้งในน้ำในคลองหรืออะไรในสระนี่เราก็ หาวิธียึดนะครับ จริงๆแล้วเรายึดใช้เชือกสองข้างอย่างที่ผมผูกเนี่ย มันก็พอได้แต่ต้องจริงๆแล้วมันต้องมีการดึงหน้าอีก เส้นหนึ่งนะครับ แต่แล้วแต่เทคนิควิธีของแต่ละคนนะครับ แล้วการปรับก็ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นี้ครับ ว่า เราจะปรับให้กำลังรอบหมุนเร็วหมุนช้าก็มันก็มีปุ่มปรับอยู่ แล้วยังไงเดี๋ยวจะ ออกคลิป ตัว วิธีการใช้งานของ CTU ให้อีก ครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ